เอโย what's up สวัสดีครับผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่ 1 คันนะครับ เป็นเจ้าคันนี้เลย GPX Legend 250 Twin Mark 3 นะครับผม คันนี้ปี 2022 นะ คันนี้ใหม่มากๆเลยนะครับผม สีสวยๆเดิมๆจากโรงงานเลยนะ คันนี้เดิมๆจากโรงงานเลยนะฮะ สวยมากๆเลยนะ เครื่องเดิมจากโรงงานนะครับ ขับขี่ใช้งานได้ปกติเลยนะ ระบบจ่ายน้ำมันเป็นหัวฉีดนะครับ ได้ท่อเดิมมาให้นะ 2 สูบนะครับผม โช้ค YSS นะครับผมสวยๆเลยนะฮะคันนี้นะโครเมียมเงาๆเลยนะฮะ ดอกยางหน้าหลังมีมาให้พอใช้นะครับผมใช้งานได้ยาวๆเลยครับ ไฟหน้าเป็น LED นะฮะคันนี้นะสวยๆเลยนะครับผมเครื่องฝั่งนี้สวยใสสะอาดมากนะฮะ เครื่องไม่เคยแกะเลยเครื่องแห้งๆเลยนะฮะรถอาจจะมีร่องรอยการใช้งานมาบ้างนะครับเป็นเรื่องปกติของรถมือสองเลยนะแต่สภาพโดยรวมคือสวยมากๆเลยนะครับผมโครเมียมเงาๆนะโซ่สเตอร์สวยใสสะอาดมากนะครับผม ร้านเรา service ให้หมดแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปดูเลขไมล์กันเลยดีกว่าครับผม คันนี้เลขไมล์ไม่ได้เยอะมากนะฮะเลขไมล์ไม่ได้เยอะมากนะแค่10,052 โลเท่านั้นเองนะครับผมมาฟังเสียงท่อกันเลยนะ สตาร์ทติดทีเดียวรู้เรื่องนะครับคันนี้นะ เสียงเพราะๆเลยนะครับสไตล์ twin นะฮะ คันนี้นะครับเปิดเสนอราคาขายไม่แพงเลยนะขายอยู่ที่ 46,900 บาทเท่านั้นเองนะครับผมมีเล่มพร้อมเอกสารครบเลยนะฮะใครสนใจนะครับช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลย